การผลิตไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย นอกจากจะเป็นการลงทุนครั้งแรกนะคะ ที่อาจจะสูงกว่าการติดตั้งตัวจ่ายไฟทั่วๆไปแล้วเนี่ย การใช้แผงโซล่าเซลล์นะคะ เพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ย ก็ย่อมจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวด้วยนะคะ เพราะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่สามารถนำมาใช้ได้แบบฟรีๆนะคะ แสงอาทิตย์เนี่ยเป็นของเราทุกคนบนโลกนะคะ คือสามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมาขอใครก่อนใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครอยากประหยัดไฟในระยะยาวใช่ไหมคะ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟแพงๆทุกเดือนเนี่ย เป็นพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นการตอบโจทย์นะคะที่แบบสำหรับทุกคนที่ต้องการที่จะลดค่าไฟประหยัดไฟนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหานะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะคะ หรือว่าจะเป็น solar charger หรือว่ากำลังมองหานะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาคุยนะคะกับ Drgreen ได้เลยค่ะ สามารถที่จะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยค่ะ